สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูหมูสอนวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับนักเรียนชั้นม.1 ของเราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ของสสวท มีอยู่2เล่มนะคะ ให้นักเรียน เตรียมสมุด แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับบทแรกเราจะเรียนเรื่องจำนวนเต็ม มาดูกันเลย จำนวนเต็ม เขียนแทนด้วย I ใหญ่นะคะ มีอยู่3ประเภท ประเภทที่1นะคะจำนวนเต็มเต็มบวกนะคะ เขียนแทนด้วย I บวก I ตัวใหญ่แล้วก็มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ อย่างเช่น 1 2 3 4 5 แล้วก็นับไปเรื่อยๆจนถึง infinity infinity แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อย่างเช่น 100 200 หรือ 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน นับไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด 2 จำนวนเต็มลบเขียนแทนด้วย i ลบนะคะ ก็ตรงข้ามกับ จำนวนเต็มบวกหรือ i บวกอะค่ะ ก็ใส่ลบ1ใส่ลบข้างหน้าไปนะคะลบ2ลบ3ลบ4ไปเรื่อยๆจนถึงลบ infinity นะคะ3 จำนวน0หรือจำนวนเต็ม0เขียนแทนด้วย i แล้วก็เลข0ห้อยข้างบนไว้แบบนี้นะคะ จะมีตัวเดียวก็คือ0นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 1.1 หน้า 16 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ มีอยู่3ข้อย่อยเห็นไหมคะ 1.1 ก็คือข้อนี้นะคะ 1.1 นะคะ 1.1 ก็คือข้อนี้นะคะ จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มบวก ครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ให้เรา ดูจากซ้ายมือไปทางขวามือนะคะ จำนวนเต็มบวกนะคะ เต็มบวกก็ดูตัวอย่างว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่นลบ1เป็นจำนวนเต็มบวกไหมคะไม่เป็น0ไม่เป็น100ส่วน2หารแล้วได้เท่าไหร่คะ หารแล้วได้50หารแล้วได้50ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น100ส่วน2จึงเป็นจำนวนเต็มบวกก็เขียนใส่ลงไปค่ะ ต่อมา7เป็นค่ะ 3.0 คิดออกมาแล้วได้เป็น3เห็นไหมคะ3เป็นจำนวนเต็มบวก เวลาเราเขียนคำตอบนะคะนักเรียน100กับ 3.0 ตรงนี้เราต้องเขียน ตามที่โจทย์เขาให้มานะคะ ไม่ใช่ว่าเราคิดได้50หรือว่าเราคิดได้3เนี่ย เราจะ เราต้องเขียนตามที่โจทย์ให้มา โอเคไหมคะ ไม่เขียน 50 กับ 3 โอเคค่ะต่อมาก็บรรทัดที่ 2 7.6 เป็นไหมคะ 7.6 ไม่เป็นนะคะ เพราะว่า 7.6 เป็นทศนิยมนะ ตัวไหนที่เป็นจุด 1 จุด 2 ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงจุด 9 จุด 999 อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่ลงท้ายด้วยจุด 0 เหมือนตัวเนี้ยค่ะ จะไม่เป็นจำนวนเต็มนะ โอเคนะ 51เป็น 13 ลบ 13 ไม่เป็น1ส่วน 6 อันนี้ก็หารไม่ลงตัวได้0จุดกว่าๆใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็น6ส่วน 6 6หาร 6 ได้ 1 เป็นไหมคะ 1 เป็นจำนวนเต็มบวกไหมลูกเป็นนะคะ เวลาเราเขียนคำตอบเป็น6ส่วน 6 เห็นไหมคะ6ส่วน 6 โอเค ต่อมา 99เป็นนะคะ แล้วก็ไล่บรรทัดที่ 3 เหมือนเดิมค่ะ 7.5 ไม่เป็น 22.3 ไม่เป็น 4 เป็นนะคะ 4 เก่งมากค่ะ 1.2 เป็นไหมลูกไม่เป็นนะคะ ลบ 24มีเครื่องหมายลบก็ไม่เป็น1ส่วน 9 ไม่เป็น 1เศษ2ส่วน 5 ไม่เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ จำนวนคละนะคะจำนวนคละ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นเศษส่วนแท้ก็ไม่เป็นหารไม่ลงตัวนะคะ 2.5 เป็นไหมลูก ไม่เป็น 10.0 ที่ออกมาก็ได้เป็น 10ก็เป็นนะคะ0ส่วน 5 เป็นไหมคะ 5 หาร 0 ได้ 0 ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มอะไรคะ เต็ม 0 นะคะ อยู่ประเภทที่ 3 ใช่ไหมคะ โอเค 3 16ส่วน 4 หารออกมาได้ 9 9 เป็นจำนวนเต็มบวกไหมลูกเป็น เห็นไหมคะ เป็นนะ เวลาเขียนคำตอบนี้นะ ทีนี้เหลือข้อ 1.2 กับ 1.3 ให้นักเรียนทำต่อให้สำเร็จนะคะ ใครเสร็จก่อนส่งก่อนนะคะ สำหรับวันนี้จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ